ชีธุรกิจสำหรับยิงโฆษณาบน TikTok นะครับ เดี๋ยววันนี้มาทำพร้อมกันเลย ก่อนอื่นเข้าไปที่ตัวนี้ business.tiktok.com นะครับ หลังจากนั้นสังเกตด้านขวาครับ นี่ กด enter เข้าไปนะครับ ใครที่ไม่ถนัดภาษาเนี่ยก็คือเปลี่ยนภาษาตรงนี้ได้นะ เป็นภาษาไทยนะครับปึ๊บ โอเค กดเข้าไปเสร็จปุ๊บก็คือกดสีแดงตรงนี้ เข้าสู่ศูนย์ธุรกิจ หลังจากนั้นก็คือกรอกข้อมูลให้ครบครับ มีอะไรบ้างอ่ะ ชื่อธุรกิจก็เป็น โปรทเวนก็ใส่ชื่อบริษัทเราเป็นร้านค้าเป็นช็อปก็ได้ครับ เขตเวลาก็เลือกเป็นกรุงเทพนะครับ Bangkok Asia Jakarta อธิบายนะครับ ส่วนที่ 2 ก็คืออธิบายเกี่ยวกับธุรกิจของเราบัญชีเนี้ยคือบัญชีอะไร ชื่อบริษัทก็ใส่ไปได้เลยนะครับ ใครไม่มีชื่อบริษัทก็ใส่เป็นชื่อบริษัทในอนาคตเราก็ได้นะ ก็คือทิปไปก่อน มโนนั่นแหละ <laughs> ตัวนี้เว็บไซต์บริษัทเนี่ย ก็อย่าลืมใส่ https://www.pro th.com โอเค ต้องใส่ https อย่างนี้ด้วยนะ เสร็จปุ๊บก็คือเลือกเป็น e-commerce เนาะ เลือกหมวดหมู่ให้ตรงกับธุรกิจที่เราจะทำ เลือกผลิตภัณฑ์เป็นหมวดหมู่นี้ เป็น e-commerce ผลิตภัณฑ์เพื่อสุขภาพและการดูแลผิวเนาะ ก็เลือกตามที่ธุรกิจของตัวเองทำนั่นแหละ ข้อมูลการเงินนะครับ ข้อมูลการเงินเราก็เลือกเป็นไทยเนาะ ตรงนี้ก็คือใส่ชื่อที่อยู่บริษัทอะไรต่างๆของเรานะครับ Tax ID หรือว่าเลขกำกับภาษีนะครับ ถ้ามีก็ใส่ ถ้าไม่มีหมดแล้วนะครับ ก็คือกดถัดไปกดสร้างได้เลย ก็รอสักครู่นะครับ ก็รอแป๊บหนึ่งปึ๊บ ก็จะเด้งมาสู่หน้านี้เนาะ นี่คือเป็นวิธีการใช้เครื่องมือต่างๆ ภาพรวมเนาะ เดี๋ยวมาต่อ EP ต่อไปครับ